สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูลุ้นลุ้นมานำทางอยู่ว่า
ว่าไงคะ
เอ๊ะเพิ่นเข้าบ้านพักนี่ แม่นแม่แตนหรือแม่รัดเนาะสิได้เข้ารอบซะดอกมื้อนี้
แม่นี่แล้วเขารอบเลย
<laughs> อ้าย มาถึงแล้วค่ะ สวัสดีคุณแม่แตนนะคะ
สวัสดีจ้า
ตอนนี้อยู่ที่ครัวหมอลำใจเกินร้อยมื้อนี้เฮามาเอาบุญบั้งไฟอีกแล้วค่ะ อยู่ที่บ้านเสือโก้ก อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามค่ะพี่น้อง วันนี้แม่ทำอะไรคะ
บนปลาป้าวนะ
โอ้ ป่นปลากับผัก ผักเยอะมาก มะนาวเยอะมาก พริก มะเขือ เครื่องตำบักหุ่งพร้อมมื้อนี้ พี่น้องมาเด้อมื้อนี้ โอ้ยเด็กน้อยจูดบั้งไฟ ย้านบั้งไฟ <laughs> แม่เด็กน้อยมันเล่นบั้งไฟ แม่เฮ็ดป่นปลาแล้วแล้ว
หอมมาใส่อีกบ่แม่
แล้วแล้วค่ะมื้อนี้สถานที่ดีอีกแล้ว
สถานงาน
เฮาได้อันสนามหญ้าอีกแล้ว ดีมากเลย ดีมากเลย ตอนนี้ปลอดฟ้าปลอดฝนด้วยค่ะพี่น้อง เนี่ย ให้ดูเลย อันนี้เป็นบริเวณหลังเวทีนะคะ ทีมงานเฮาก็กำลังติดตั้งเวทีใกล้สิแล้วแล้ว 80% แล้วค่ะ มาม่วนกันอย่างแน่นอน มื้อแลงนี่
ฝนมาตกค่ะปลอดฟ้าปลอดฝนค่ะแม่
ฝนบ่ตกพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาสิค่ำแล้ว มื้อแลงนี่พี่น้องเบิ่งในกลุ่มปิดพร้อม EP ที่ 26 เนาะแม่เนาะผู้ใดซื้อบัตรไว้แล้วก็พ้อกันในกลุ่มปิดค่ะ แล้วก็ผู้ใดสิมาให้กำลังใจหน้าเวทีมื้อแลงนี่มีรับเชิญแอนอรดี อีกมื้อหนึ่งนะคะ พี่นนท์ช่วยแม่เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้ว เรียบร้อย
เรียบร้อยลงนี่
กินป่นแห้งดีจำเบะจำเบะพี่น้อง
จำเป๊ะจำเป๊ะ
เออ คักคักคัก มื้ออื่นเฮากลับเมื่อขามเลียง ไปเอาบุญบั้งไฟขามเลียงเนาะแม่
เบิ่งอื่นเบิ่งฟรีเด้อ
มื้ออื่นโอ้ งานฟรี
นี่มาเสียบัตรวันเสียโกกซะก่อน
เออ มาเอาบุญนำพี่น้องบ้านเสือโก้ก
บุญมาเฮ็ดบุญให้ท่านนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
จ้า
ขาข้าวบางโปกอัน นี่ไหมล่ะ
เข้ากันหนึ่งเรียบร้อยเดี๋ยวเด้ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว
มาเด้อบัดนี้
เฮ็ดหยัง บอกว่าแม่นสิมาตักกันกินป่นก่อนหมู่ซั่นดอก <laughs> คือเสียนมาตรฐานแท้ เรียบร้อยค่ะ มุมไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ แผนกเวทีเฮากำลังติดตั้งเวทีใกล้แล้วแล้วล่ะ โอ้ เสื้อแม่พื้นงามเด้นี่ เสื้อพื้นนี่แน่นมักเสื้อสีจั่งซี้ล่ะแม่ เบิ่งสบายตาดี มาเบิ่งฮ้านพี่น้องมาเบิ่งฮ้านบัดเนี่ย มาเฮากับพ้อสังกะรีสาวคือเก่าเพิ่นกำลังสิตั้งฮ้านผ้าขึ้นค่ะ ตอนนี้สถานที่ดีมากเลยนะคะ กว้างขวาง สนามหญ้ากว้างๆเลย แผนกเวทีของเรากำลังติดตั้งเวทีค่ะ ฝนบ่ตกเด้พี่น้อง นี่ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ แล้วก็หน้าเวทีก็เป็นสนามหญ้าคือกัน จ้ะ ไปเบิ่งไปจั่งซี้ เดี๋ยวแนนพาย่างไป พี่น้องแนนพาย่างไปดีกว่า เดิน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  โอ้ กลแล้วกลแล้ว พี่น้องเบิ่ง ฮึบ ซอยกัน มาดทีมงานมาตรฐาน <laughs> ทีมงานมาตรฐานนำทีมโดยอาซี <laughs> มาอย่ามาซา นี่มาก่อนหมู่แล้วนี่ วันญพรนี่มาฮอดก่อนหมู่แล้ว โอ้มาว่าวันญพรมาช้าบ่ได้ <laughs> เนี่ยพี่น้องมาเวทีเป็นสนามหญ้าจั่งซี้เลย แล้วก็มาดูแผนกเวทีแผนกฉาก แล้วก็แผนกเครื่องเสียง แผนกไฟ เพิ่นติดตั้งระบบกันค่ะ เตรียมความพร้อมแล้วนี่ โอ้ เพีย คักบ่ มาเอาบุญบั้งไฟค่ะ หน้างานก็ดีดี เนี่ยรถทีมงานรถ สังกะสีเวทีแป้นนั่งร้าน หมอลำใจเกินร้อยมื้อแลงมาเอาบุญบั้งไฟอยู่บ้านเสือโก้กอำเภอ วาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนำกันเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันมื้อแลงเด้อจ้า